จบ
และขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ฮะ
อะไร
ให้พระองค์ประทาน
จบที่ไหนเนี่ย
ใคร
จบ
ทางนำให้พวกเรานั้นได้ปฏิบัติคุณงามความดี
มึงไม่ชอบไง
ไม่ใช่มันเสียงมัน
ในเดือนนี้ให้สม
มันเยอะไป
ไม่ใช่เยอะ
กับ
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ระยะเวลาที่เรารอคอยการมาของแดดวันนี้
ใส่กุ้มชาซอนอพาลองคิว จริงๆเราต้องขึ้นเวทีเว้ยอาจารย์
และที่สำคัญ
เพราะอะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวเอาไม้ด้วยนะฮะเอาไม้เดินด้วยนะไม้เดินด้วยได้
ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตอบรับการงานของเรา
ทำไมเราไม่ได้ขึ้นเวที
ในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาทั้งหลายหลายคนไม่ว่าจะ10
ตอนนี้เราอยู่ที่งานบวนู่นไลฟ์แล้ว
เพราะอะไรเราไม่ได้ขึ้นเวที
ปี 20 ปี
ไหลแล้ว
และขอให้เราทุกคน
ไลฟ์แล้วใส่กุ้มสำหรับ1คนตอนนี้เราอยู่ที่งานบว
ตั้งมั่นอย่างแน่วแน่เลยครับว่า
ไม่ทำไมไม่ได้ขึ้นเวที
6แล้ว6 คนแล้ว
อินชาอัลลอฮ์รอม
นะ
6 คนแล้ว
ฎอนปีนี้
6 คนเรามาอยู่ที่งานบวเดี๋ยวรอเพื่อนๆนิดนึง
เราจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น
เราไม่ขึ้นเวทีเพราะว่า
เราจะทำให้วันที่เราไม่บวช
เขายังไม่ลง
ร้อนเครื่องมันร้อน
กับวันที่เราบวชนั้นมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
อ๋อโอเค
วันนี้อยู่
17 คนแล้ว
และเราจะทำให้
17 คนใส่กุ้มครับ
20 คนแล้ว
รอมฎอนที่อินชาอัลลอฮ์ถ้าเราได้รับโอกาส
ใครเป็นศิษย์เก่าก็มาดูเดือนที่งานบวได้นั่นเฮ้ยลูกกดจานคอริสนี่คอนตรงนู้นป่ะ
มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราตักเตรียม
ใคร
มึงเจอจานคอริสยัง
เสบียงแห่งความตักวาเพื่อโลกอาคิเราะห์อันจีรังอะกู
นั่งอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเรา
ลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมิกุลซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟาราอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ใช่ครับ ใช่ครับ จากไหนครับเนี่ยศูนย์อะไรรุ่นน้อง ฮะ บว12ครับ อ๋อ
เสียง ชัดไหมครับสวัสดีครับวะอะลัยกุมสลามครับ
อาจารย์เอาเลย อันนี้ของที่ระลึกครับอ๋อ ขอบคุณมากครับแต่ผมสั่งไว้แล้วอันนึงด้วยดิ ได้อีกอันนึงใช่
ทักทายเลย
อาเฮดเอาสลาม
ทักทายเลย ทักทายเลยดิ
อ่ะมึงขึ้นดิอ่ะขึ้นไป
มึงไปขึ้นที่ไหนล่ะ ขึ้นที่ไหน
อ่ะสลาม
2,000 คนแล้วลูก
อ่ะสลาม
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณฟาฮัด
ครับ ที่โรงเรียนเก่าของเรา ก็โรงเรียน
บางกอกวิทยา
บางกอกวิทยามูลนิธิ
หรือจะมีตัวย่อว่าบวนั่นเอง
ครับ บว05เราเขาให้เราขึ้นเวทีไหมครับหรือว่ายืนข้างๆแบบนี้
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนิดนึงดีกว่าอาจารย์
ได้เชิญ
เขาบอกว่าให้เราขึ้น
เดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างให้ไป
แล้วเดี๋ยวเราขึ้นแป๊บนึงมาแนะนำตัวแล้วเราก็จะลงหรือว่าเราไม่ต้องขึ้น
ไม่ได้
ไม่ต้องขึ้นเขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวเราจะเดินวันนี้คืองานครบรอบ29ปีนะอาจารย์
ครับผม
ฮะ
อาจารย์รุ่นไหนครับอาจารย์
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้นะครับ
ก็เมื่อกี้เพิ่งบอกไปเองนะ05ไง
05
ตอนนี้ก็เดินผ่านไปได้เลยครับ
จ้ะ 05เนี่ยหมายความว่าโรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนเรียนมาแล้ว4รุ่น
ครับ
เราเนี่ยเป็นรุ่นที่5ไอตอนนั้นที่เราเรียนน่ะสูงสุดก็คือม.5 นั่นเอง
อ๋อ
ถูกไหม
สูงสุดคือม.5 อ๋อใช่ใช่เพราะว่ารุ่นที่เราอย่างด็อกเตอร์นวัฒน์เนี่ย
ใช่ นี่ดร.นวัฒน์01
ก็คือ01ขึ้นไหม
ตอบที่ดีกว่า
ขึ้นดีกว่ามายืนทำไมข้างเวที เดี๋ยวขออนุญาตนั่งเลยดีกว่านะครับผม อ่ะ
เรารุ่น05นะครับก็
ครับ
จริงๆก็วันนี้อาจจะไม่ได้มาแบบเหมือนกับสองคนเมื่อกี้นะที่อาจารย์ได้บรรยายให้ความรู้ศาสนาแต่นี้มาในมุมของศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าแล้วก็มุมมองที่มีต่อโรงเรียนเก่าของเรา
อัลฮัมดุลิลละห์
เหมือนกับมารียูเนียนอีกครั้งหนึ่งมันมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ฟาฮัดเข้ามาโรงเรียนบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยเลยครับผมต้องยอมรับเลยว่าผมไม่ได้เข้าบ่อยเลย
มีเรื่องอะไรกับโรงเรียนหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มี <laughs> ก็คือไม่ได้มีโอกาสแล้วกัน
อ๋อ เพราะว่าไปทำงาน
ครับผมเข้ามาครั้งสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็น งานละหมาดญะนาซะห์ของท่านอาจารย์ชารีฟเพื่อนของเรานะ
รอฮิมะฮุลลอฮ์
รอฮิมะฮุลลอ
ก็
ก็ ครับ
อาจารย์ชริฟนะครับก็เป็นรุ่นเรานะท่าน
รุ่นเรา05
ถึงอาจารย์แล้วนะครับ
ครับผม05เนี่ย โรงเรียนของเราเนี่ยถือว่าเป็นโรงเรียนแรกๆเลยนะอาจารย์ที่เป็นบูรณาการ
ถูกต้อง
ผมรู้จักโรงเรียนบูรณาการก็คือที่นี่แหละ
เพราะว่าคุณเนี่ยเรียนโรงเรียนบางกอกศึกษาไม่ใช่เหรอ
ครับ ใช่
ส่วนผมเนี่ยรู้จัก
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ยไปสมัครที่สันติชนก่อน
สัญชนเขาไม่รับเหรอครับ
แต่ว่า ไม่ แหม
<laughs> อ่ะ
มันจะไม่มีตรงนี้เลย
ต่ออาจารย์
แต่ว่าเครื่องแบบตอนนั้นมันไม่สนองนี้
ใช่ครับคุณวิลาวันครับเป็นงา
อ๋
ก็เลยย้าย
น
อ
มาเปลี่ยนเป็นกางเกงเทา
วิชาประจำปีของโรงเรียนบางกอกครับ
เขาใส่เสื้อในกางเกงด้วยไม่
ใช่ไม่ชอบเสื้อนอก
ตอนที่เรา
คุณสล้อนะครับ
กางเกง
05เนี่ย
อ๋อ
สันติชนเขา
ดูอยู่จาก
ถูกต้อง
01นั่นหมายความว่าถ้าเราเข้าเนี่ย
พระรามเก้า ขอบคุณครับ
เราก็เหมือนกับเบบีเป็นรุ่นแรก
ใช่เราจะไม่มีเราจะเป็นรุ่นพี่เลยไม่มี
ไม่มีรุ่นพี่นั่นหมายความเฮ้ย
เราจะเป็นใช่เราเป็นรุ่นแรกเลยใช่ไหม
โรงเรียนบางกอกนี่แหละ ใช่ครับสายชนก็เป็นรุ่นแรกแต่ของเขามีแอร์ณเวลานั้นนะ
ไปทำไมเราไม่รู้เลยกลับโรงเรียนเราซึ่ง
โอเค
ไอ้นี่ก็แวะไปเรื่อย
อ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็29ปีผ่านมาเราก็จบโรงเรียนนี้มาสัก20ปีแล้วนะอาจารย์
ถึงเหรอ ไม่รู้ตกคณิตศาสตร์
22ปีเราจบโรงเรียนนี้มา22ปีแล้วอาจารย์
แล้วฟาฮัดมาในนามซารานองใช่ไหม
ครับผมมาในนามซานอง
อาลองชิว
ครับแล้วเขาก็บอกว่าให้ขึ้นมาคุยหน่อยระหว่างขั้นเวลาถึงจะถึงมักกะเร็บ
ก็เดี๋ยวพอถึงเวลามักริบเราก็แจ้งเลยนะเห็นเดือนไหม
ก็เดี๋ยวดูเดือนกันเลยนะครับพอหลังมักกะเร็บแล้ว
อ๋อ ดูติดตามข่าวแล้วกัน
ก็ดูเดือนแล้ว
วันนี้ก็เป็นค่ำคืนในการดูฮีร้านจันเซียวด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ภารกิจหลักคุณฟาฮัดครับ
ครับ
เขาให้มาเชียร์ร้านอาหาร ตั้งแต่เข้ามาเนี่ย
ยังไม่ได้เชียร์เลย
ไม่ใช่อย่าไปเชียร์ยังไม่ได้กินใช่ไหม
ยังไม่ได้กินเลยแล้วก็ดูหลายๆร้านนี่ก็เหมือนกับว่าเริ่มจะ happy กับยอดขายแล้วนะก็ซาลาเปานี่ก็เหลือประมาณสัก50ลูกได้
ซึ่งเอามาทั้งหมด60ลูก
เอามา60ลูกขายไป10ลูก มีร้านอาหารอาจารย์เริ่มเลยดีกว่า ร้านอาหารของเราเนี่ยในปีนี้เนี่ย โหมีเยอะแยะไปหมดเลยเอาเขาแยกมาเป็นหมวดหมู่อาจารย์หมวดเมนูหลัก
อันนี้
นี่
เมนูหลักเนี่ยหมายถึงว่าคนที่แบบหิวมาเลย
หิวหิวสมสารมาเลยเพิ่งเลิกงาน
เมื่อเช้ายังไม่ได้กินข้าว
ยังไม่ได้กิน
กลางวันก็ยังไม่ได้กิน
เป็นอะไรบ้าง
บวชหรือเปล่า
น่าจะต้องรอแก้บวชเลยเมนูแรกนี่เขาบอกว่าเป็นข้าวเนื้ออกจากคุณมะลิวงศรนะ
มาผมกินแล้ว
กินแล้วแล้วมาอาจารย์ว่าไงครับ
ยังเหลือครึ่งจาน
ทำไมถึงไม่หมดครับ
เขาให้เยอะมากเลยอัลฮัมดุลิลละห์
อ๋อ นึกว่าเนื้อแข็ง
เขาให้เยอะ
เนื้อนุ่มปกติ
ต้องกินสั่งต้องระวังนิดนึงนะ
อ๋อก็คือ
ที่นี่ให้ของเยอะ
อ๋อครับเดี๋ยว
ให้ของเยอะด้วยแต่รสชาติก็ happy ด้วย
โอ้ยอร่อยอร่อย
แล้วมาเมนูที่สองน้ำตกข้าวเหนียวจากคุณมาลินีศรีวัน ศรีวรการและทีมงานนี่
ไป
เยี่ยมเลยครูหมัดบอกว่าเยี่ยมเลยนี่ครูหมัดก็คืออาจารย์ของเราตั้งแต่รุ่นผมเลยนะเขาบอกว่าเยี่ยมเลยน้ำตก อาจารย์กินแล้วเหรอครับกินแล้วเหรอ
อัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์มาเมนูต่อไปข้าวหมกมัสมาตีไก่จากครอบครัวชนเจริญ
อันนี้เดินผ่าน
เดินผ่านยังไม่ได้กินใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้กินแต่เห็นกล่องในเรียงสวยเลย
บัส อ๋อ
ใส่กล่องมาเรียบร้อยข้าวในเรียงเม็ดสวยมาก
บัส โอ้โหมึงอาจารย์กินเถอะ พูดเหมือนกินแล้ว แล้วก็บัสมาตีเนื้อด้วยโจ๊กไก่ชีโอ้โห45 บาทโจ๊กเนื้อ50 บาทเสือร้องไห้เสือร้องไห้อะไรครับเนี่ย
ก็เสือร้องไห้ไง
โจ๊กเนื้อแล้วก็โจ๊กเสือร้องไห้ด้วยเหรอเป็นต้มเสือร้องไห้เหรอ
ไม่ใช่ ซุปไง
อ๋อซุปแบบบ้านงานงั้นนะ
ประมาณนั้น
มีหอมเจียวมีพริกมีมะนาวอะไรประมาณนั้นนะ
เดี๋ยวลงไปถามเขาดีกว่า
อ๋อ แล้วก็มีปลาต้องโกดิบด้วย
อันนี้หลักเหรอ
มาปลาต้อง
ปลาต้องโกที่มีหลักใช่ไหม
อ๋อได้เลยครับ
โกดิบก็แก้อาจารย์ไม่แก้เลย <laughs>
ดิฟ ผมก็นึกว่าคุณอ่านแม่นไง
แล้วก็
ที่ไหนได้มันคือดิฟ
dip โอ้ก็
ดิฟนี่หมายถึงอะไรหมุนเหรอ
dip ก็คือไปจิ้ม
อ๋อจิ้มไม่ใช่หมุนใช่ไหมดิฟหมุนไม่ใช่
dip คือการจิ้ม ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนั้น drift
อ๋อ
คนละ drift
ดิฟอ๋อนี่ดิฟ หรือถ้าอ่านเป็นแบบดิบนั่นแหละ
แล้วก็แต่ทั้งหมดเนี่ยที่กล่าวมาตะเกียบมันคือของร้านโกในซอยนะ
อ๋อเข้ามาแบบแพ็กเกจเลย
แล้วก็ ครับผม collab กับ All About Halal Breakfast นี่
มาชาอัลลอฮ์
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวแนะนำตัวได้นะเผื่อจะไปตามหลังจากงานนี้ แล้วก็มาที่อะไรนะอาจารย์ต้องอ่านบ้างสิน้ำลายแตก
แกงกะหรี่ข้าวญี่ปุ่น
โอ้โห
อัลลอฮฺอักบัร
อันนี้เรียกว่าเป็นเมนูสมัยใหม่ modern ขึ้นมาหน่อยเป็น modern ขึ้นมาหน่อย
อันนี้จะเป็นไม่เหมือนกับกะหรี่เขาเรียก
ไม่ใช่กะหรี่บ้านงาน
ไม่ใช่กะหรี่บ้านงาน
ไม่ใช่กะหรี่แขก
เพราะนี่คือกะหรี่ของ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น เครื่องมันจะข้นกว่า
เครื่องมันจะข้น ถ้าใครชอบญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้เลย
ใช่
จะรู้เลยว่าเครื่องมันจะข้นแค่ไหน
มันจะข้นๆนะครับน่ากินน่ากินครับ
ครับผม ต่อเลย
และก็มีส้มตำไทยมีปลาร้ามีปลาร้าด้วย
แหมอาจารย์แกงกะหรี่นี่บอกเขาหน่อยสิว่ามาจากบางซารถตู้บ้านมา
อัลลอฮฺอักบัรรู้จักไหม
บางซาไม่รู้เขาน่าจะมาขับรถส่งนักเรียนแถวนี้หรือเปล่าบางซารถตู้ใช่ไหมครับอาจารย์นี่อาจารย์เยี่ยมตลอดเลยตอนผมเรียนอาจารย์ก็ยักหน้าเนี่ยตอนนั้นน่ะอาจารย์ครับผมขอโดดเรียนนะครับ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 
เยี่ยมเยี่ยม ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไอ้นี่จำผิดอีกคนนึง
แซวอาจารย์ง่วงมา
ได้
โอเคต่อเนื่องเลยดีกว่า
แล้วก็มีข้าวเนื้อตุ๋นเอ็น
จากโรงเรียนอันฟุกรเลยอาจารย์
มาชาอัลลอฮ์โรงเรียนอัลฟุรกอน
ก็มา collab กันพอลางานเขาเราก็ไปพอลางานเราเขาก็มานี่ก็เลยเป็นพี่น้องกันแล้วก็ข้าวหน้าเนื้อสไลด์สไตล์จิ้มจุ่มจากครูพิสารวงศรและภรรยา ก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับแล้วก็ข้าวหน้า
อันนี้ยังไม่ทราบนะว่าที่อ่านมาเนี่ยมีเมนูไหนที่หมดแล้ว นะครับถ้าหมดแล้วก็ขอมาอัพด้วย
เพราะว่าไทม์ไลน์ของงานโรงเรียนเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่
นะ
10:30
ใช่
มีกิจกรรมอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วพอมาตอนเย็นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับว่าเป็นผู้ปกครองอ่ะเขามารับเด็กๆมาดูลูกหลานแล้วก็มาตามเรา
แล้วก็แนะนำ เพื่อนเพื่อนพี่น้อง
ครับ
คือตอนเนี้ย ถ้าเป็นรุ่นแบบ เก่าๆก็ยังจำหน้ากันได้นะ
แซวอาจารย์อามีนหน่อยอ่ะบางมีน
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้นดาว53บุฟเฟ่ทะเลเผานะก็ฝากไว้ด้วย
ขึ้น
ตรงนี้ก็ยังหล่อเหมือนเดิม
ก็ แนะนำพี่น้องอย่างนี้ครับว่า
ครับ
นึกถึงคนที่บ้าน แล้วก็ซื้อกลับด้วย
ทำไมอาจารย์น้ำตาคลอเบ้าล่ะ
ไม่ได้มีอะไร ลมมันแรง
ลมแรงก็ซื้อกลับไปด้วยนะ
ซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านด้วย
ได้บุญด้วย
นะครับเราก็อยากคืองานที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็อยากจะเห็น
ครับ
อาหารของเราเนี่ยหมดไวๆ ใช่ไหม
มันเหมือนกับ success ในเขาจะได้ปิดงบปิดยอดได้แล้วก็จะได้คำนวณว่าเฮ้ยไอ้เงินส่วนที่ได้มาเนี่ยจะไปทำอะไร
ใช่ เพราะว่า ได้เท่าไหร่
แล้วก็จะไปทำอะไรกันต่อหรือว่าจะต้องจัดงานอีกไหมถ้าเกิดมันไม่พอนะอาจารย์
แต่จากที่คาดคะเนเนี่ยนะจากคนที่มาเนี่ยก็ถือว่าอุ่นหนาฝาคั่งนะ
โอ
คุณประธาน้นะ
ครับผม
อัลฮัมดุลิลละห์นะเพราะว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมา29 ปี
29 ปีนะอาจารย์
ถ้าเทียบเป็นอายุคนนี่ก็ถือว่าแหมครึ่งคนแล้วนะครึ่งวัยครึ่ง
ประมาณนั้นก็คือเป็นคนที่รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องรู้ราวในชีวิตแล้ว
กลางคนวัยกลางคน อาจจะ30แล้วอ่ะ
30แล้วต้องเป็นโลเป็นพายบ้างแหละนะ ก็ถ้า30นี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรนี่ก็นะอาจารย์เป็นไง
อ่ะก็ดีดหู
ดีดหูไม่ทันแล้ว โอเค มาต่อเลยไก่ทอดหาดใหญ่ที่30 50จากร้านฟีฟ่าม 4/1 โอ้โหคุณฟีฟ่าที่เพิ่งแต่งงานป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
มาชื่อร้าน
เอาชื่อร้านฟีฟ่า
อันนี้เกี่ยวกับฟุตบอล
อ๋อจริงเหรอ
แล้วก็ฟีฟ่าไง
อ๋อป๋าเขาน่าจะชอบโอเคต่อเนื่องเลยดีกว่าอาจารย์เดี๋ยวหมดเวลาไส้กรอกอีสาน50 บาทจากครอบครัวสอนสวรรค์
มาชา
สอนสวรรค์นี่สอนสวรรค์ขยันยิ่งหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะ
น่าจะเป็นนามสกุลนะ
ไม่ใช่ น่าจะเป็นนามสกุล
ปอเปี๊ยะทอดครับ
ปอเปี๊ยะทอดจากบว11อาจารย์สามีอ๋อ
ไก่เกาหลีครับ
ไก่เกาหลีนี่จากม 5/2
ทอดมันปลา
ทอดมันปลาจากบว12โอ้โห
เอ็นไก่เขย่า
ขอบคุณมากครับเอ็นไก่เขย่าจาก09บว09เบอร์
มัตตบะไก่
มัตตบะไก่
มัตตบะหวาน
อาจารย์หิวเหมือนจะแก้บวชหรือเปล่ารีบเกิน
เวลามันน้อยแล้ว
เวลาน้อยรีบเลยนะมัตตบะไก่จากไหนจากครอบครัวบุญเลาะขอติดกับร้านแพะย่างนะ อันนี้เขาคอมเมนต์มาได้ป่ะตกลงได้อยู่ติดกับร้านแพะย่างป่ะครับผม
ได้
ถ้าได้ก็ happy อ่ะคันดุดินละแล้วมาต่อเนื่องเลยอาจารย์
มัตตบะไก่มัตตบะหวาน
กุ้ยช่ายด้วย
มีกุ้ยช่ายทอดแสนอร่อย
กุ้ยช่ายทอดแสนอร่อยของเด็กม.2/1 นะโอ้โห
มาชาอัลลอฮ์แล้วก็มีปลาท่องโก
รวมเงินห้องมานี่
พันไส้กรอก
พาต้องโกจากลูกเขยคุณอาซีผู้ไหมทองผู้จัดการ8 Resident คุณฟีราบุชวอผู้ไหมทองโอ้โหผมมาครบนะขออนุญาตบอกครบนะ ครูมาดบอกเยี่ยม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 โอเค
ลูกชิ้นย่างล่ะ
ลูกชิ้นย่างจากบริษัท MR ฮาลาลอินเตอร์ฟู้ดโอ้โห
แล้วถ้าแพะย่างล่ะ
ถ้าแพะย่างจากบว 07084124027 4จากอาจารย์อาดิน
แล้วบ้าจัง ไม่ต้อง
บ้าจางนี่จากครอบครัวบุราไก
ไอ้พวกเบอร์โทรไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องบอกนะ
ไม่
โอเคต่อเนื่องเลยอาจารย์
พี่น้องไม่ต้องการละเอียดขนาดนั้นหรอก
ไอ้วอข้างหน้าบอกเฮ้ยกำลังเพลินเลยบางต่อดิต่อดิ
พิซซ่า มีหลายหน้า
พิซซ่าที่มีหลายหน้าจากชมรมบาสเกตบอลบางกอกวิทยาโอ้ยน่าสนใจนะมีชมรมนี้ด้วยนะ
ไก่ย่างนมสดบวกกับข้าวเหนียวล่ะม60อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
ครอบครัวอินทัชอาดัม
ครอบครัวอิทัชอาดัมนี่มีวอฟเฟิลด้วย
มา ใช่มีเนื้อย่างโคขุนด้วยมีวอฟเฟิลด้วยนะครับ
ข้าวซอยจากไหนอาจารย์
ข้าวซอยจากคุณกรุณาวงศรครับครูกรุณานะ
เอาอัลฮัมดุลิลลาห์นะ
แล้วก็มีสปาเกตตี้ทรงเครื่อง
แล้ว จากครูฮาเรสและครอบครัวนี่
อัลฮัมดุลิลละห์มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเบรกแตก
โอ้โหจากม.4/2 นะรวมเงินห้องกัน
ตอนนี้เราอยู่ในหมวดของของเล่นกินเล่นของหวานขนมหวานซึ่งผมเนี่ยชอบ
โอ้โห อาจารย์เคยไปตรวจโรคบ้างไหม
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ไม่เจอเลย
อ๋อไม่เจอ ไม่เจอโรค
ไม่เจอหมอ
อัลฮัมดุลิลละห์ลงล็อกขอบคุณมากอาจารย์เตรียมมาจากบ้าน
ตอนนี้ ดีนะไม่ได้โทรนัดกันก่อน
มาต่อที่ซูชิดีกว่าจากสมาคมศิษย์เก่าศาสนาศิษย์เก่าศาสนานี่จากไหนเอ่ย คือศิษย์เก่าของศาสนา นะอ๋อครู
ศาสนา
มัดบอกไม่ใช่ศาสนามึงเฮ้ยศาสนามึงเยี่ยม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 แน่ครูมัด
เราเนี่ย
<laughs> อาจารย์มัดยังน่ารักอยู่
เวลาเราอ่านเนี่ยเราต้องมีไหวพริบด้วย
โอเค
มีที่ไหนล่ะศิษย์เก่าศาสนาก็แค่ตกสระอาไปเป็นสระอา
อ๋อ ผมรู้ว่าเขาตอนแรกเป็นอิสลามแล้วก็ตอนนี้ไปเป็นพุทธอะไรเงี้ยศิษย์เก่า
อ๋อไม่ใช่ เราต้องมีไหวพริบโต้องมีไหวพริบศิษย์เก่า
ใช่ ต่อเลย
แล้วก็มีครัว
ครันชี่อาจารย์ครันชี่ซองอาจารย์ต้องมีไหวพริบนะครันชี่ซองตะกี้ยังบอกผมให้มีไหวพริบอยู่เลยครันชี่ซองแล้วก็สตรอเบอรี่ช็อกคัพจากร้านกู๊ดไนท์บว11นูรไอนีไม่บอกเบอร์นะเดี๋ยวโทรกันไปไม่เอา
โรตีชาชักล่ะ
คุณนูรไอนี โรตีชัยชักจากม .3 เกี๊ยวห่มผ้าจากม.6
เกี๊ยวห่มผ้า
ร่วมกับม.5/1
ช็อกโกแลต
นี่ collab กัน
ช็อกโกแลตลาวา
ช็อกโกแลตวาวาจากบว10คุณซาเดียไม่บอกเบอร์เช่นกัน
นี่สโมกี้ไบค์ผมเพิ่งไปผ่านมา
เป็นไงมั่งอาจารย์
ไม่ได้กิน
อาจารย์สายแป้งด้วยดิชอบเลยเสียงอาจารย์นะครับเนี่ย
ได้เวลา
ยัง
ยังนะ
ยังอีก3 นาทีคุณมาบอกอีก3 นาทีเยี่ยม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 
โอเค อัลฮัมดุลิลละห์ ให้สัญญาเราด้วยก็มีขนมปังนะครับมีไอติมทอดมีน้ำแข็งใสมีข้าวเหนียวมะม่วงมีข้าวเหนียวทุเรียนเบอร์เกอร์
ต่อเลย เบอร์เกอร์ซิ่งไก่เบอร์เกอร์ซิ่งเนื้อเบอร์เกอร์ซิ่งปลา
แล้วก็ หมดยัง
ได้ป่ะแล้วก็ขนมปังท็อปปิ้งม2/2ซาลาเปาทอดลาวาบว17ซากุระเอ็กคอลาจานิดาแล้วก็สตรอเบอรี่โยเกิร์ตม6/3ขนมโตเกียวราคาตามไส้ครอบครัวคุณพุ่มฮีรัน
ไป
พุ่มประดิษฐ์อ่ะอาจารย์ต่อแล้วก็คุณ
เดี๋ยวก่อน ไปคลายลิ้นก่อนไป
<laughs> มันต่อเนื่อง
ลิ้น มันพันกัน
เหลืออีกหลายร้านเลยอาจารย์เอ้า
มียำปลาดุกฟูนี่มีกุ้งดองมีขนมจีน
อาจารย์ข้ามไป10 อันแล้ว มีเฟรนช์ฟรายชีสออกงานโรงเรียนของร้านโรงเรียน
ห่อบัวลอยนะเฉาก๊วยนมสด
สับปะรดน้ำสด
ยำลูกชิ้นนะครับแล้วก็มีกุ้งดองขนมจีนไอติมทอดส่วนเมนูน้ำก็เยอะเลยอิตาเลียนโซดาไมโลนมสดน้ำลำไยน้ำอัดลมนะและเน้นนะน้ำอัดลมของเราเป็นเอสนะ
อัลฮัมดุลิลละห์
เราไม่สนับสนุนนะครับสินค้าของยาฮูดี
ไม่มีแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับ ของเราจะมีน้ำอัดลมของเราแล้วใช่ไหม
ปาเลสไตน์โคลา
โอ้โหอาจารย์เคยชิมยัง
จะเอาไปที่ไหนกินที่ไหน
อ๋อนึกว่ามี dealer มาให้อะไรแบบนี้
จะเอาเข้ามาไหมล่ะ
ผมว่าเดี๋ยวสักพักก็คงจะมานะปาเลสไตน์โคล่าเนี่ยอาจารย์กินไหม
คือมันต้องดูรสชาติด้วยนะ
อ๋อ
คือไม่ใช่ว่า
แต่ถ้ามันคล้ายคลึงกันต่างกันนิดนึงก็ต้องกินนะอัลฮัมดุลิลละห์
ก็พอได้ คือทำให้อร่อย
มันผมผสมโซดาหน่อยอร่อยหน่อย
จริงๆไม่เอสมันก็มี เอสมี
ครับผม
หมดเวลาอย่างมีน้ำเปล่านะใครที่เป็นสายสุขภาพเรียนเชิญน้ำเปล่า
ก็ขอขอบคุณแล้วกันผู้ใจบุญที่ร่วมร้านค้าทั้งหมดเลยทั้งหมดเนี่ยมีประมาณสัก50กว่าร้านได้นะถ้าที่ผมคาดด้วยสายตาเนี่ย
แล้วก็ผมว่านะยิ่งมืดเนี่ยคนยิ่งเยอะนะ
ก็ อัลฮัมดุลิลละห์ก็มันเริ่มคึกคืนไงเหมือนกับเขาจะมารอดูอาจารย์ด้วย
อัลฮัมดุลิลละห์
เดี๋ยวหลังจากมักริบเนี่ยเราก็มีการสัมภาษณ์เนี่ยแหละสัมภาษณ์พวกเราที่จบมาตั้งแต่วว01ถึงรุ่น10ผมไม่ทราบว่าตอนนี้มันถึงรุ่นเท่าไหร่แล้ว29 29อันครูหมัดบอกมึงนี่มัน เซอะเบอะเหลือเกิน29ปีก็รุ่น29ดิใช่ไหมอาจารย์
ก็ประมาณนั้นแหละ
อาจารย์ดูเหมือนหิว29 ปีแล้วแต่ว่าเขาจะยกที่เขาเรียกว่ารุ่น01ถึง10เนี่ยก็เหมือนกับเป็นรุ่นที่เริ่มมีการมีงานทำแล้ว
เขาเรียกรุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิก
แล้วก็เป็นรุ่นที่เขาเรียกอะไรอ่ะบางคนก็เป็นท่านด็อกเตอร์ไปแล้วอ่ะ
โอ้โห ดูข้างหลังผมนี่ดอรอเยอะมากเลยนะ
เป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์นะครับทำงานศาสนากันจนเป็นที่รู้จักในสังคมแต่ไม่ได้มีแค่ในโปสเตอร์อย่างเดียวนะมีอีกหลายคนนะ
โอ้อัลฮัมดุลิลละ
แต่ว่าถ้าเราเอาเข้ามาหมดเนี่ยผมว่านู่นแหละยันออกบวชอ่ะ
แล้วคน โอ้โหแล้วก็ที่เป็นแบบเนี้ยที่เขา10 คนอย่างพวกเราเนี่ยที่เป็นด็อกเตอร์กันเนี่ย เขาก็ต้องขอบคุณโรงเรียนแห่งนี้แหละโรงเรียนที่หล่อหลอมเรามาโรงเรียนที่รู้สึกว่าเฮ้ย
นั่งนี่ดินั่งไหน
มันเป็นบ้านหลังแรกๆเลยนะผมเองเนี่ย
นั่งไหนอ่ะ
ก็แน่นอนว่าฮะ
ครับ
คุณจะไปจบด็อกเตอร์ถามว่ามัธยมคุณไม่เรียนไม่ได้เรียนไม่
สวัสดีกุ้งครับ แล้วก็
ใช่
จบไปต่อได้ไหมมันก็ไม่ได้
นี่มาไหม นี่มาไหมครับ นี่ไม่
ก็
มันมีพื้น
ได้มาไง
ไม่ได้ใช่มันคือพื้นฐานแล้วมันก็คือ
ฐานไง
เขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้แรกๆของเรา
แต่ว่าท่านเรียนจบใช่ไหมล่ะ
จบอาจารย์จบพร้อมอาจารย์นะครับผมอาจารย์จำไม่ได้แต่อาจารย์ค่อนข้างที่จะเรียนเก่ง
ครับครับ อัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์
ขอบคุณมาก เอาอีกนะไอ้คุณจะเผาที่
อ่ะ
เวที
พอเวลาผมนึก
ได้เวลาแล้วเนี่ย
ได้เวลาแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวโอ้โหอยากจะมีเวลาสัก3
นะประมาณนี้นะครับ
ชั่วโมงเนี่ยจะคุย
ก็ยังไงก็ฝากติดต่อกันดูนะ ใคร ปาการใครอ่ะ เรียกเหรอ
อ๋อ
อ๋อปาการมานี่ด้วยเขาตามตัวแล้ว
อ่า
ปาการพิธีกร
เรียนรบกวนคุณปาการเสมวงนะเป็นพิธีกรประจำรายการนะ
มาข้างหน้าเลย
มารบกวนมา standby นิดนึงเพราะว่าเขาจะเตรียมนิดนึง
ก็ เดี๋ยวติดตาม
เดี๋ยวติดตามแล้วกันครับผม
นะครับโปรแกรมหลังมักกะเร็ตก็จะเป็นเสวนาศิษย์เก่า รุ่นที่1ถึงรุ่นที่6นะเสวนาศิษย์เก่ารุ่นที่1ถึงรุ่นที่6ส่วนของเราเนี่ยถือว่าเราขึ้นมาแล้วก็พอแล้วนะ
ครับผม อ่า พอแล้วเดี๋ยวให้รุ่นที่1ถึงรุ่นที่6ไป
เขาได้ขึ้นต่อ
โอเคขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเจอกันหลังมะกะเร็ตอัสสลามุ
ตอนนี้ครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อ๋อ พอแล้ว ฮะ เอาขึ้นดิ
ได้
เออ
แล้วคนอื่นเขาจะพอเปล่า
พอ เอ้าเฮ้ย ฮะ
ขอถ่ายรูปให้ที่ร้าน
อ๋อได้ครับ <laughs> จานมา
มีทำหน้าเบอร์อะ
อ๋อนี่ไงบางเฮดอยู่นี่บางเฮด
เนี่ยไม่สร้อย
อ๋อญาติกันนี่
ญาติกัน
ไม่
อ๋อ
มี
ที่ร้านเขาบอกว่าให้ฝากคำชื่อฟาดีค่ะ
อ๋อพูดเลยพูดเลย
อะไรนะ
พูดในไลฟ์เลย
อ๋อพูดในไลฟ์มีไลฟ์อยู่เหรอเนี่ย
นี่ไลฟ์อยู่เนี่ย
อ๋อ
ฟาเดียฟาเดียค่ะ
ร้านฟาเดีย
ไม่ใช่ค่ะนี่ฟาเดียค่ะ
นี่ฟาเดียทำไมอะครับ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาเป็น FC
อ๋อนี่ฟาเดียจ้าเขาฝากมาแล้วนะจ๊ะนี่ฟาเดีย
นี่ค่ะ
นี่ยีฟาเดีย
มีมาเดีย
ฉันรับคำฝากแล้วนะจ๊ะนี่ยี
เออ
ค่ะ
กี่คนนะตอนนี้ดูกี่คน
ตอนนี้
15 คน
3,850 คน
38 คนครับผมขอบคุณมากครับโอเคตะกี้ขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งเว้ยเดี๋ยวขึ้นต่อ
โอเค ยังไงวะ
เดี๋ยวเราทิ้งไลฟ์ไว้เลย
อ่า
ทิ้งไลฟ์ไว้เลย
ทักทายคุณหน่อย
สวัสดีกุ้มครับวันนี้เรามาโรงเรียนมาโรงเรียนบางกอกศิษย์เก่าเมื่อประมาณ22
อ่า
ปีที่แล้วแต่มาที่ไรเนี่ยก็ขนลุกทุกทีแหละมันนึกถึงเฮ้ยพอไอ้ตรงนั้นแม่งไอ้เฮ็ดแม่งเคยตกบ่อไอ้ตรงนี้ไอ้เฮ็ดเคย
ทำไมวะ
เราเคยแบบมีเรื่องมีราวอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ดังนั้นก็คือ
ใช่ ใช่ แต่เปลี่ยนไปมากไหม
เปลี่ยนไปมากเลยเพราะว่าลาดพร้าวเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอะไรที่มันเจริญขึ้นอ่ะอย่างสมัยก่อนอ่ะผมเรียนโรงเรียนเนี่ย12 ปีนะตั้งแต่ป.1 ยันป .6 อนุบาล2ด้วยครูใหญ่เป็นคนเช็ดตูดเช็ด
12 ปีเลยนะ จริงไหมเนี่ย
เป็นคนล้างตูดให้ผม มาเกิดที่นี่
เช็ดขี้แตกคุณอะนะ
เช็ดขี้แตกเตะบอลสมัยยังมีขี้แพะจนกระทั่งทุกวันเนี่ยคอนโดรอบข้างเต็มไปหมดเลยแล้วที่แถวเนี้ยก็มูลค่าแบบ
อืม
แพงๆเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ภูมิใจอย่างหนึ่งที่โรงเรียนบางกอกวิทยาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นโรงเรียนแรกๆที่ใช้หลักสูตรมาดีนะมาเรียนเป็นบูรณาการแรกๆเป็นบูรณาการแรก
จริงไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่แถวบางกอกน้อยไง
แรกๆไม่ได้บอกว่าคนแรกไอเฮดมึงอย่ามาทำนี่แล้วบรรยากาศภายในโรงเรียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอบอุ่นเดี๋ยวก่อนมาคาเรสนี่เห็นไหมเห็นไหม
แรกๆอ๋อไม่ก็แรก อ๋อ อันนี้ นี่คนเยอะเลยนะ
โอ้ย มันเป็นโรงเรียนแรกๆอย่างสันติชนเนี่ยเขายัง01เลยนะ
อืม
สันติชนที่ว่า happy happy เนี่ยถ้าอิดเนี่ยเขาก็หลังเรานะ
อืม
ถ้าอิดอ่ะเขาเป็นปเนาะมาก่อนเราเนี่ยคือโรงเรียนแรกๆเลยนะแล้วอาจารย์ เราอ่ะคือโรงเรียน อาจารย์คุณหมัดครับเราเนี่ยคือโรงเรียนแรกของบูรณาการเลยป่ะ
ใช่
เป็นโรงเรียนแรกเลยเนี่ย
โรงเรียนแรกเลย
ของกรุงเทพ
นี่
ของกรุงเทพของภาคกลาง
ของกรุงเทพ ของภาคกลางนี่คุณหมัดบอกโรงเรียนแรกเลย
ของภาคกลาง
แรก
กลาง
ไอ้
แล้วครู
คุณหมายบอกว่าไงนะ
เป็นคนทำหลักสูตร
อ๋
อ๋อ
เพราะว่าปีนั้นเนี่ยครูไปเข้าค่ายของครูอาจารย์ร้อยนาคนาวา
อ อ๋อ
ปรากฏว่าทางกระทรวงเขาทวงหลักสูตรมา
แต่หลักสูตรนี่เราก็เอามาจากที่
อ๋อ
ใต้
ใต้โรงเรียนอาตันนะโรงเรียนอาตัน
เออ
หลักสูตร อิสลามศึกษา 2538
เออ
แล้วหนังสือเนี่ยมันรุ่นเราเนี่ยภาษาอาหรับทั้งนั้นนะ
ใช
ใช่
่
หนังสือ
เออ
รุ่นคุณเรียน45วิชา
ยากนะ
เออ9วันละ9
เอ อ
วันละ
วันละ
วิชา
วันละเก้า
เก้า
9
คาบ
วันละ9คาบคาบละ
วันละเก้าครับ
45 นาทีกูถึง
ใช่ เรียน
4:30 มาเลิก
ได้ตกระนาวไง
แล้วก็เลยมาบูรณาการให้มันเหลือ
เบาหน่อย
เบาลงอาหรับก็คือเหลือแค่
ตอนนี้ครูเหลือกี่คาบวันหนึ่ง
เหลือ 7
7ไหม 7 คาบแล้วแถมยังมีคาบกิจกรรมอีกนะแต่เมื่อก่อนกิจกรรมยัง
เจ็ด 7 คาบต่อวัน
ไม่ม
ไม่มีนะ
ไม่มี
ี
อัดเต็มอย่างเดียวเลยเรียนไป
โอ้ เต็ม
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มาเรียนวันเสาร์ครึ่งวันน่ะ
หัวทะลุ
เออใช่
มีวันเสาร์ครึ่งวันอีก
ช่วงคลั่งเรียนมากเลยช่วงนั้นน่ะมีเรียนไม้ไง
นั่นแหละ
เอาพวกการงานมาทำ
การงาน
ใช่มันถึง
เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์แม่งแน่น
บอกว่าบัต
แน่สิโอ้โห
หลังอาซัดแก่ๆด้วยอาซัด 4:30
คิดดูดิ กลับบ้านน่ะมืด
เออ
ยิงรอมฎอนเนี่ยโอ้โห
โอ้อาจารย์
ดีมีต้องละศีลอด
ถึงว่าเราไปถึงไปแก้บทที่ศูนย์กลางพูดไม่ทันนะ
จำได้
เราทำได้ไม่ทัน
จำได้ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับผม
นี่ชัดเจนแล้วว่าเราภูมิใจได้เลยว่าเป็นโรงเรียนแรกที่เป็นบู
ภาพชัดไหมครับ
รณาการของภาคกลางเลยเว้ยโรงเรียนแรกอาจารย์ภูมิใจนะ
เออ
ภูมิใจ
ภูมิใจแล้ว
แล้วก็ดูศิษย์เก่าสิ
หน้ายังแก่
001เนี่ยก็เป็นด็อกเตอร์กันกี่คนจริงๆ01เนี่ย3คนที่เราจำได้นะ
ด็อกเตอร์ โอ้โห
อาจารย์อัชรีนะ
อ๋ออาจารย์อัชรีนามสกุลเพชรทองคำ
เพชรทองคำมาอาจารย์อัชรีก่อน
เพชรทองคำ
ในเป็นครูเอกกับผม
โอ้และ
จบ
เป็นด็อกเตอร์
ไม่ใช่ตบปริญญาโทที่มาเลเซีย
โอ้อัลฮัมดุลิลละแล้วก็
แล้วก็อาจารย์อัชรีอันนี้ผมรู้จัก
มึงไม่ต้อง
อาจารย์ บางอัชรีแต่ไม่รู้เป็น
บางท่านก็ไม่รู้ว่าผมพูดซูมหน้าเขาอยู่
แต่ไม่รู้เป็นอาจารย์ป่ะนะหรืออาจจะเป็นก็ได้ขอมาอัพด้วยแต่อีกคนนึงเป็นด็อกเตอร์ก็คือด็อกเตอร์นวัฒน์
ด็อกเตอร์ฟาฮัดด้วยฟาฮัดสิทธิสาร
เพชรทองคำ รุ่น02
อ๋อนั่น02อ๋อ
รุ่นนี้รุ่นตอนนี้เอง
ตอนมา เนี่ยพอเรามาเห็นบรรยากาศเก่าๆมันคึกคืนยังไงไม่รู้
สมัยก่อนเรา
เฮ้ยอาจารย์ตรงนี้อาจารย์เคยดูดีที่มูกใส่หลังคนนู้นคนนี้
ก็ชอบเกะ นี่มันออกไลฟ์สดป่ะ
ไลฟ์สดไง
อ๋อเป็นเด็กเนี่ยอย่าไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเลิกแล้ว
ม.1 ไง เลิกแล้ว
ไอ้พวกกินขี้มูกเอ้ยอะไรเอ้ย เมื่อก่อน
เมื่อก่อนอะไรพอแล้วอาจารย์
เมื่อก่อนเดี๋ยวมันออกมาเยอะนะสมัยวีรกรรมก่อนเป็นนักเรียนนะ
โอเค โอ้โหทำอยู่แล้วนะเรา
แต่วันนี้ก็รุ่นเรานี่ก็
ไม่มีเลยมีผู้หญิงอีกคนนึง
เมื่อกี้เจอคนหนึ่งใช่ไหม
ใครมา
คือรุ่นเราอ่ะมันเหมือนกับว่าเป็นรุ่นที่กำลังจะอายุ40แล้ว22ปีแล้วมันก็เฮ้ยเจออมิตนู่นอมิต
เจอมิตแล้วเมื่อกี้มิตเข้ามาสนามแล้ว
มิตมาสักพักแล้วอาบดี้มาแล้วแต่ว่ากลับไปแล้ว
แล้วเขาจะมาไหม
ไม่รู้แต่เจอลูกเขาเมื่อกี้
โอเคบอกให้มันโทรหาพ่อมันเลย
รอยอีบอกกำลังจะมา
อ๋อทำดีละโอเคประมาณนี้ก่อนดีกว่านะเฮดนะ
เออ
ตอนนี้กี่คนละ
ตอนนี้66คนครับ
อุ้ย 66 คนมาชาลออาจารย์60
มาชาลอ นี่คือโรงเรียนมัธยมของพวกเราสารนอง
ครับ ใช่
และก็ชื่อสารนองก็เกิดขึ้นที่นี่
ใช่เกิดขึ้นที่นี่ต้นกำเนิดสารนอง
แล้วจริงๆสารนองไม่ใช่แค่2คน
ใช่
มีผมด้วย
แต่ว่าสารนองอะทำกันอยู่2คน
แต่
อาจารย์ไม่เกี่ยว
รู้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนฟังให้ดี
มันพยายามจะหาร
ไม่ใช่หารหมายถึงว่าเราสารนองเนี่ยเราตั้งแก๊งกันมาตั้งแต่สมัยตอนที่เราเป็น
เป็นกลุ่ม ม .4
ม.4 ม.5 ม.6 แล้ว
ตอนนั้นหินกิ้งอ่ะหินกิ้ง
ไอ้นั่นมันเช่นหินกิ้งกับต้นน้ำทะเล
ต้นน้ำอันนมหนึ่งไม่
ม.1 ม.2
ใช่หมายถึงว่าพอม.4 เนี่ยแก๊งมันเริ่มมี
อ๋อเข้าใจหมายถึงว่าคุณดูไอ้ตอนนั้นสมัยแก๊งหิงกิ้ง
ใช่ กิ่งหินกิ้งนี่เท่
เรา ก็เลยมาตั้งเป็นแก๊งสารนองแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยฟาฮัดก็หยิบสารนองเนี่ยมาใช้เป็นทำเพจนั้นถ้าขอบคุณครับ
ใช่ ไปคุณครับนี่เพื่อนเรา
ถ้าเป็นสารนองถามว่าสารนอง original เนี่ยก็คือรุ่นพวกเราทั้งหมดเลย
ใช่ 05 05นี่แหละคือสารนอง
ถูกป่ะ ส่วน5 นี่แหละคือสารนอง original ส่วนสารนองคาลองชิวรุ่นแรกก็จะมีบางสุวิทย์ด้วย
ใช่ถูกต้อง
บางเต่าด้วยแล้วก็ตอนนี้เหลือ2คน
ใช่ครับ
นะแล้วก็ผมเนี่ยก็จะเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็น
แซม ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาด้านชาริอะห์
ด้านชริอะห์เป็นบอร์ดชริอะห์ของเราคือเราต้องจ่ายทุกปีเพื่อที่จะการันตีว่าเฮ้ยถ้าทำไปมีการฟ้องร้องเรื่องศาสนาอาจารย์รับ
อ๋อ ชัดเจนไหมครับ ได้ชัดเจนไหมครับ
เนี่ยอ๋อที่จ่ายตังค์มาเพราะว่าอย่างนี้เอง
ไม่หรอกเราพยายามเพราะเรามีกฎเกณฑ์อยู่แล้วล้อเล่น
อ๋อ ไม่แต่อันนี้เรื่องจริงบอกกับชาวเพจนะว่าเวลาเขามีเรื่องศาสนาเขาจะโทรมาปรึกษานะ
ครับผม
อย่างวันก่อนที่ทำคอนเทนต์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมก็เตือนไปก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่งแล้วแต่เขา
โอเคก็พยายามแหละพยายาม
ก็เราเพจเป็นวาไรตี้
วาไรตี้ครับ
ไม่ใช่แบบเป็นศาสนาแบบเหมือนบรรยายต้องเข้าใจก่อนถูกไหม
ใช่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 
ผมเองก็อาจจะ เป็นเพื่อนนะแต่คงไม่ได้แบบไปอยู่ทุกคลิปแต่ก็มาจะมาแจมโดยเฉพาะแต่รอมฎอนนี่เจอแน่นอน
อ๋อ อินชาอัลลอฮ์ 5-6 คลิปอ่ะอาจารย์ต้องมา
ชื่ออะไรชื่อตอนตั้งยัง
ตอนศาสนา ยังไม่ตั้งชื่อตอนเลยว่ะเฮด
ตอนอะไรวะ
สารนองกับ
ซานองกับอาจารย์ติ๊บอ่ะเดี๋ยวเราไปตั้งอีกทีหนึ่งแล้วกัน
อ๋อ
แต่ว่าอัดไปแล้วอัดเทปไปแล้ว
โอเค อัดไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเขียนหัวข้อใหม่ก็คือทำเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนานั่นแหละทั้งหมดเลยในเดือนรอมฎอนแต่อาจจะขออนุญาตอาทิตย์แรกเนี่ยเก็บคลิปให้หมดก่อนนะยังมีครัวกระดังรางไอ้เฮ็ดไม่ตัดเลยหลัง ช่วงนี้ไม่ค่อยตัดเลยยังมีครัวกระดังรางมีอะไรอีกเยอะแยะหมดเลย
เฮ้ย แต่ว่าเรา
อีกประมาณ 5-6 วันแรกของเดือนรอมฎอน
อันนี้ถ้าจะลงในรอมฎอนก็จะเป็นคลิปเก่าเนาะเพราะว่าช่วงรอมฎอนเนี่ยจะไม่ได้ไปถ่ายอะไรเท่าไหร่แล้วใช่ไหม
ใช่เป็นคลิปที่เรารีรันไม่ทันจริงๆไม่ใช่รีรัน
อันนี้ไม่ทันแต่ว่าเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์จะมีไลฟ์สดเรื่องของถามตอบศาสนา
ตัดต่อไม่ทัน อินชาอัลลอฮ์ถ้าอาจารย์ว่างนะเพราะว่าอาจารย์อ่ะโอ้โหตอนนี้พิมพ์หนังสือ80เล่มอาทิตย์ละ80เล่มอาทิตย์ละ100เล่มทุกอาทิตย์
ว่าง ไม่ใช่พิมพ์หนังสือพิมพ์มา 3,000 บวกอีก 2,000 พิมพ์มา 5,000 แล้วก็ใครอยากทำบุญก็ร่วมวะกัฟกับผมได้
อัลฮัมดุลิลละ โอเคแล้วก็มีข้าวสารฟิตรอนี่
ทางฟิตยาฟิตรอผ่านผมได้
ผ่านอาจารย์ได้
ผ่านผมได้นะ
รับรองปลอดภัย happy
ไปแล้ว
เอาอีกแล้ว
มันหาเรื่องอีกแล้ว
ไม่ใช่ก็คือมันง่ายต่อการต่อเราไม่ต้องไปหาคนแจก
คือ ใช่เรามีคนแจกอยู่แล้วไง
เรามีคนแจกมีทีมงานก็คือไม่ต้องไปหาคนจนแล้วอย่างบ้านนี้ยีอยู่เบเวอรี่ฮิลเนี่ย
เราไปหาคนจนที่ไหนอ่ะ
คนจนที่ไหนหันไปทางซ้ายก็9ล้านหันมาทางขวาก็8 ล้านหันไปข้างหน้าก็ขับเบนซ์
10 ล้าน โทรมาหาอาจารย์ละตีฟ โอนสตังมาอาจารย์รับไปแจกให้
อาจารย์เขาคุกคีอยู่กับคนจนเพราะว่างานศาสนาเนี่ยมันก็ต้องช่วยเหลือคนจน
ใช่ นี่ยังไม่ทันรอมฎอนเลยโทรอาจารย์วันนี้จะเอาข้าวมาให้เมื่อไหร่ที่โทรถามแล้ว
น่าทำดุลละอันนี้ขอข้าวจะกินใช่ไหมไม่ใช่ข้าวฟิตยา
ไม่ใช่ข้าวฟินี่แน่ข้าวสารนี่แน่เขาจะไปกรอกหม้อเพราะว่าเราพอเพิ่งได้เนื้อแจกเนื้อแจกอะไรไปไง
อ๋อ แล้วมันง่ายด้วยง่ายคือไม่ต้องตวงเองไม่ต้องมีกิจเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้กันตั้ง
คือคันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราเอาเงินออกแทนนะออกข้าวนะแต่ว่าเขาโอนเงินมาแล้วเราก็ไปซื้อข้าวผมไปซื้อข้าว
อ๋อ
แล้วก็ไปจ่ายให้กับ
ในจำนวนที่ท่านต้องการโอเคทำดินละ
ถูกต้องกี่วันก็ว่ากันไปนะ
โอเควันนี้แค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะมากระเรฟแล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราก็มาลุ้นกันนะว่าพรุ่งนี้จะบุกถือศีลอดหรือเปล่า
แล้ว
หลังมากระเรฟเนี่ยฟังท่าน
ฟังข่าวจากสำนักจุฬาราชมนตรี
จากสำนักจุฬาได้โอเคฝากไว้ด้วยสนองฮาลองคิวกำลังจะเคลื่อนไหวทุกอย่างเดือนบวชเราก็เคลื่อนไหวนะแต่เป็นบริบทหนึ่งโอเคและที่เนี่ยบางกอกวิทยาเราคือศิษย์เก่าโรงเรียนของเรา
ครับ โรงเรียนของเรานะ
นี่จะมีไลฟ์อีกไหม
นะ
ไลฟ์อีกไหม
ไลฟ์อีกปะล่ะก็ได้นะเดี๋ยว
เดี๋ยว
หลังมักเรฟไม่แน่อาจจะมี
เดี๋ยวละหมาดก่อน
ลอง
ไลฟ์กัน
ละหมาดก่อนละหมาดก่อน
ดูนะ
เพราะว่า
ประมาณนี้
ไปดูบรรยากาศในโรงเรียนกันโอเคประมาณนี้แล้วเจอกันสนองฮาลองชิว
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
รักกุ้มครับว้าว